สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ TheSaMET News ครับ คุณผู้ชมครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญที่จะมาร่วมเฟรมสัมภาษณ์ในรายการของเรา เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ
โอเคครับสอง
คุณผู้ชมนี่เลยอัญชันมิสแกรนด์สระบุรีสวัสดีอ่ะสวยขึ้นเป็นกองเลยไปทำอะไรมา
ก็แอบไปดูแลตัวเองนิดนึงค่ะ เข้าฟิตเนสออกกำลังกายค่ะช่วงนี้โควิดต้องดูแลตัวเองให้มากค่ะ
ทีนี้งานวันนี้งานแถลงข่าวของมิสแกรนด์สระบุรีฝากถึงสาวๆที่จะมาประกวดในปีนี้
ก็ ปีนี้อยากจะให้สาวๆทุกคนนะเข้ามาประกวดในจังหวัดมิสแกรนด์สระบุรีให้มากเลยนะคะ
อ่าฮะ ไม่เป็นไรจ้ะต่อเลย
โอเคค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนสาวๆค่ะ เข้ามาสมัครมิสแกรนด์สระบุรีให้มากๆเลยนะคะ ปีนี้เพราะว่าอยากจะบอกว่าปีนี้สระบุรีของเราจัดหนักจัดเต็มปังแน่นอนค่ะ
อืม อ่า
PD ไม่มีเทค่ะ มีแต่ทุ่มเทแบบเต็มร้อยค่ะ
อ่า
ไม่มีเสียใจค่ะ ก็ฝากติดตามมิสแกรนด์สระบุรีด้วยนะคะ ว่าปีนี้จะเป็นอะไรยังไง แต่ว่ารับรองค่ะว่าอลังการแน่นอนค่ะ
ได้เลยอ่ะผลงานช่วงนี้ที่ผ่านมาหลังจากจบมิสแกรนด์แล้วเราเป็นไงบ้าง feedback กระแสเรา
ก็คนรู้จักเยอะขึ้นไปไหนใครก็บอกไหนนะไหนแนะนำตัวให้ดูซิอันนี้มิสแกรนด์สระบุรีหรือเปล่า
เออ
ค่ะก็ดีใจค่ะที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวมิสแกรนด์ไทยแลนด์ปีนี้นะคะก็ภูมิใจค่ะ
อืมจ้า
ก็หลังจากจบภารกิจการประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ไปแล้วนะคะ ตอนนี้อันก็กลับมาเคลียร์เรื่องเรียนค่ะ
อื ม
เพื่อจะสะสางหลาย ๆ เรื่องเพื่อ2-3 ปีในอนาคตไม่แน่เราอาจจะกลับมาบนสู้ศึกบนส้นสูงอีกหนึ่งครั้งค่ะ
ได้เลยไปต่อแน่นอนนะฮะฝากถึงน้องๆเยาวชนที่มีการเปิดเรียนแล้วให้ตั้งใจเรียนตรงนี้นิดนึง
ใช่ค่ะ โอเคค่ะ ก็หลังจากที่เรียนออนไลน์กันมาเยอะแล้วเนาะตอนนี้เรียน
อืม
onsite แล้วก็อยากให้น้องๆทุกคนนะคะตั้งใจเรียนเก็บเกี่ยวความรู้แล้วก็บรรยากาศในห้องเรียนให้ได้มากที่สุดค่ะ แบบอันเองนี้กลับไปอีกทีนึงก็จบแล้วเหลือแค่ฝึกงานก็
เออ เออ
สู้ๆค่ะทุกคนเป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณค่ะ
ได้เลย ฝากคุณผู้ชมทางบ้านให้ติดตามการประกวดมิสแกรนด์ปีนี้ แล้วก็ฝาก IG ของน้องได้เลย
โอเคค่ะ ก็ฝากติดตาม Miss Grand Thailand ของเราปีนี้ด้วยนะคะ ทั้งเพจ Facebook หรือว่า IG รวมถึงเพจ Miss Grand สระบุรีด้วยนะคะ ทุกคนก็รับรองว่าปีนี้มีอะไรให้น่าติดตามแน่นอน แล้วก็ยิ่งครบรอบ 10 ปีที่อินโดนีเซียของเราในเดือนตุลาคมค่ะ
ค่ะ
ก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ
ได้เลยขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย